WELL THAILAND เฟ้นหานักแสดงหน้าใหม่ร่วมงานในปี สองพันยี่สิบสี่ จัดเต็มหลากหลายแนวความบันเทิง วันนี้รายการคุยข่าวบันเทิงจะพาคุณผู้ชมมากันที่งานของ WELL THAILAND กันค่ะ กับการเฟ้นหานักแสดงและศิลปินร่วมงานใน line up ปี สองพันยี่สิบสี่ บรรยากาศภายในงานต้องบอกเลยล่ะค่ะว่าเนืองแน่นไปด้วยเหล่าบรรดาคนที่มีความฝัน และอยากจะเป็นนักแสดงโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิง ซึ่งแต่ละคนก็ได้พกพาความสามารถมาโชว์ให้เหล่าคณะกรรมการได้คัดเลือกกันสำหรับโปรเจกต์ในปี สองพันยี่สิบสี่ ของ WELL THAILAND จะมีโปรเจกต์หนึ่งภาพยนตร์ สี่ ซีรีส์ ห้า งานเพลงและดนตรี และ หนึ่ง รายการท่องเที่ยวกันค่ะ โดยมีผู้ที่สนใจสมัครผ่านออนไลน์กว่า หนึ่งพันห้าร้อย คน ก่อนที่จะคัดเลือกผู้ผ่านเข้ารอบ สี่ร้อย คนเข้ามา casting และออดิชั่นกันค่ะ และคัดเลือกเพียง สิบสี่ คนที่จะได้ร่วมงานกับ WELL THAILAND นอกจากนี้ยังได้เหล่าบรรดานักแสดงจาก Born to Be Wild The Series ทั้ง สิบสอง คนก็มาร่วมในงานนี้อีกด้วยค่ะ พร้อมเผยถึงโปรเจกต์ที่กำลังจะมีร่วมกับ WELL THAILAND ในปีหน้าด้วยค่ะ
ก็สำหรับงานของ WELL THAILAND วันนี้นะคะ เป็นวันเปิด New Project นะคะ เป็น WELL THAILAND Line Up สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ซึ่งวันนี้เราก็มีโปรเจกต์ใหม่ๆในปีหน้านะคะ ซึ่งจะเป็นเลขนำโชคละกันนะคะหนึ่งห้าสี่หนึ่งนะก็คือ หนึ่งเนี่ยก็จะเป็น หนึ่ง ภาพยนตร์นะคะ ห้า ก็จะเป็นในเรื่องของผลงานเพลง ถ้า สี่เนี่ยก็จะเป็น สี่ ซีรีส์แล้วก็ หนึ่ง การท่องเที่ยวค่ะสำหรับวันนี้
ต้องบอกว่าผู้สมัครเข้ามาเยอะมาก แต่เราก็คัดเท่าที่เราไหวอะค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ จะมีเป็นหนึ่งหนังหนึ่งหนังคือจะเป็นเอ่อเกี่ยวกับหนังผีค่ะ เป็นอาถรรพ์วันเปิดเทอมเกี่ยวกับเรื่องของเด็กนักเรียนโรงเรียนค่ะ ซึ่งมีอาถรรพ์ในเรื่องของวันเปิดเทอมแล้วก็มีเป็น plan สี่สี่ซีรีส์นะคะ
ก็จะมีในเรื่องของเรื่องแรกนะครับ เช่น Can I Love You หรือรักกันได้ไหมนะครับ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องในบริษัท Organizer ที่จะมีเรื่องราวที่เอ่อกฎของบริษัทเนี่ยห้ามพนักงานมีความรักกัน แต่ในเรื่องราวเรื่องนี้ก็จะมีเกิดอะไรขึ้นต้องรอไปติดตามชมนะครับ
อืม
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเอ่อ Go Alone with Me หรือว่าเรื่อง
รักระหว่างทาง
อ่ารักระหว่างทางเป็นเรื่องราวของยูทูบเบอร์หนุ่มนะครับที่จะออกไปถ่ายทอดเรื่องราวสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ผ่านเรื่องราวผ่านมุมมองของเขาแล้วก็จะมีในเรื่องของอาความรักเกิดขึ้น เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่feel good อีกหนึ่งเรื่องเลยนะครับน้องแนน
อืม
ค่ะ แล้วก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งเป็นเปิดเทอมตายค่ะ ใช่ก็เป็นหนังผีเหมือนเป็นต้นเรื่องของหนังนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีเป็นหนึ่งรายการท่องเที่ยวค่ะ ที่จะให้ทุกคนได้ติดตามกัน แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างก็คือที่ทำให้ทุกคนเนี่ยได้รู้จักกับค่าย WELL THAILAND นั่นก็คือ Born to be Wild The Series ค่ะ จะเป็นซีซั่นสองนั่นเองค่ะ
อา
แล้วก็มีผลงานเพลงของค่าย WELL THAILAND นะคะของน้องๆในค่าย Well ให้ได้ติดตามกันก็ฝากน้องๆไว้ด้วยนะคะ
ต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับในค่าย WELL THAILAND ครับตอนนี้มีน้องๆอยู่ทั้งหมด สิบสอง คน สิบสองบวกหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะว่าน้องเกณฑ์เนี่ยได้สิ้นสุดสัญญากับทาง Well ไปแล้วก็จริงแต่ว่าเรายังมีสัญญางานร่วมกันนะครับตอนนี้ซึ่งเด็กๆทุกคนเนี่ยต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ว่าเด็กทุกคนใน WELL THAILAND จะได้ คัดเลือกเข้ามาเล่นซีรีส์นะครับเพราะว่าน้องบางคนยังเป็น trainee อยู่อาจจะต้องมีการฝึกฝนนะครับแต่ต้องมีการ train นะครับว่าทำยังไงบ้างนะครับตอนนี้นะครับแต่ว่าก็มีน้องบางคนที่ เราก็ดูว่าเหมาะสมไหมแต่จริงๆนะครับอย่างที่บอกครับทุกคนมีโอกาสเหมือนกันหมดครับผม
ที่จริงเรามองว่าเรื่องของความสามารถน้องๆอ่ะเป็นเรื่องหลักอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องดูความสามารถที่มันเป็นความสามารถเฉพาะทางที่น้องๆแต่ละคนเนี่ยวันนี้กว่า สี่ร้อย ท่านที่ถูกคัดมาเนี่ยจะมีการที่จะแสดงหรือว่าโชว์ความสามารถตัวเองได้ยังไงบ้าง ให้คณะกรรมการนะคะได้เห็นว่าเฮ้ยเขาเหมาะกับโปรเจกต์ของเราที่เป็นโปรเจกต์ Line Up ในปี สองพันยี่สิบสี่ ประมาณนี้ค่ะ รอบนี้กี่คนนะคะ
ยี่สิบสาม คนค่ะใช่
ประมาณ ยี่สิบสามคน
ยี่สิบสาม ตัวละครใช่ค่ะ
ก็อยากจะฝากแฟนๆ ทุกท่านนะคะ จาก Born to be Wild The Series จนวันนี้ WELL THAILAND เราก็มีโปรเจกต์นะคะที่เป็นโปรเจกต์ Line Up ในปีหน้า ฝากติดตามเลยค่ะ มันมีทั้งเรื่องความสดใส ความตื่นเต้น ความสยองขวัญนะคะ ความน่ารัก แล้วก็แอบมีกิมมิค comedy นิดๆหน่อยๆ แต่พูดเยอะไม่ได้นะคะต้องให้ติดตามกันใน Born to be Wild The Series ด้วยนะคะ รวมไปถึงแคมเปญที่เรากำลังจะเปิดขึ้นในโปรเจกต์ WELL THAILAND Line Up ปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยค่ะ
ก็จะมี Facebook นะครับผมแฟนเพจนะครับ WELL THAILAND นะครับ ไอ จี WELL THAILAND Official นะครับเอ่อ Twitter นะครับรวมถึง TikTok ด้วยนะครับของ WELL THAILAND ครับผม
ครับสำหรับ Born to Be Wild The Series นะครับในวันที่ ยี่สิบห้า นะครับเวลา หนึ่งทุ่มเราจะได้ทำเอ่อดู teaser พร้อมกันนะครับทั่วประเทศนะครับผมทางช่องทาง WELL THAILAND ครับผมในช่องทาง YouTube แล้วก็แอปพลิเคชัน วันดี ครับผม ส่วนเวลาออกอากาศแล้วก็ทางช่องนะครับ สามารถติดตามได้ทางประกาศใน teaser เลยครับผมเช่นกันเลย
ก่อนอื่นนะครับก็ขอฝากช่องทางการติดตามนะครับผม WELL THAILAND Official ก่อนครับโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram ครับผมสำหรับคนที่อยากจะติดตามช่องทางโซเชียลมีเดียส่วนตัวนะครับก็สามารถติดตามพวกผมได้ผ่าน ไอ จี ครับ